สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยในเรื่องของสิทธิสวัสดิการของข้าราชการกันต่อนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นวิธีการคำนวณบำเหน็จหรือบำนาญสำหรับข้าราชการที่เป็นสมาชิกกบขหรือสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดคุยในการคำนวณบำเหน็จหรือบำนาญสำหรับข้าราชการที่ไม่ได้เป็นสมาชิกกบขกันไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยถ้าเป็นสมาชิกกบขเนี่ยเขามีการคำนวณวิธีมีวิธีการในการคำนวณบำเหน็จบำนาญอย่างไรนะครับ ซึ่งตามพระราชบัญญัติกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ พุทธศักราช 2539 และที่แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยเขาได้กำหนดวิธีการคำนวณดังนี้นะครับ กรณีที่เป็นเงินบำเหน็จเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ฐานเงินเดือนเดือนสุดท้ายนะครับ แล้วก็คูณด้วยเวลาราชการ ยกตัวอย่างเช่น เงินเดือน 40,000 บาทนะครับ ก็คูณกับระยะเวลารับราชการ เช่น ถ้า 10 ปีก็เอา 10 คูณ 40,000 นะครับ ก็จะเป็น 400,000 บาทเป็นต้นนะครับ ก็จะได้รับเงินก้อนครั้งเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นบำนาญเนี่ย ก็จะใช้เงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับ ก็คือ 60 เดือนสุดท้ายก่อนที่จะเกษียณอายุราชการเนี่ยนะครับนำมารวมกันแล้วก็เอา 60 มาหารเฉลี่ยออกมานะครับ แล้วก็คูณด้วยเวลาในการรับราชการนะครับ แล้วหารด้วย 50 ก็จะเป็นเงินบำนาญรายเดือนที่เราจะได้รับทุกๆเดือนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิธีการในการคำนวณบำเหน็จบำนาญนะครับสำหรับข้าราชการที่เป็นสมาชิกกบขตามพระราชบัญญัติกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ พุทธศักราช 2539 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ